สวัสดีครับวันนี้ทริปทัวร์ทุ่งนะฮะ <laughs> อยู่กับ ดอม คนเดิม มาดูหมูกันนะ ให้อาหารหมู กับคุณยายนะครับ โอ้โห ดูตัวนี้ครับ ตัวตัวอื่นกินกล้วยครับตัวนี้ กินลำอยู่ตัวเดียว ลงไปนอนในอ่างอาหาร สุดยอด สุดยอดนะครับ ดอมเอากล้วยไปให้หมูเล้าอื่นด้วยดิ
เอากู
เอ้ย คอก เออ ใช่ หมูเรียกมันคอก ใครพาเรียกเป็นเล้าวะ อันนี้หมูตัวเล็กนะครับ มาตรงนี้ก็จะตัวโตขึ้นอีกหน่อย โอ้โห รอรอเอาปอกกล้วยปอกกล้วยโยนไปเอากิน กินกินกินแย่งกันกิน <laughs> เอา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 ขึ้นหลังกันกิน เอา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 จะกินได้ไหมครับ ดอมกล้วยมันตก
เดี๋ยวมันก็กินได้
ดอม เอาดอม
บีไม่กินดอง
โอเคครับ ดูกล้วยชิ้นเดียว แย่งกันแทบตาย เอาเอาใครจะได้ใครจะไม่ได้ โอ้โอ้โห <laughs> ดอมเอาเข้าไปให้มันดีๆ
แป๊บหนึ่ง
สงสารมันไหม
เอาเอาเอาจิ้มให้มัน
เอาอะไรไปจิ้มล่ะ เดี๋ยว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 นี่เหรอนี่เหรอไม้มันจะเอาไปแย่ข้าวให้หมูกิน กล้วย กล้วยแม่งตกแค่นี้ เอาไม้งั้นไปแย่ โอเคหมา มาชื่อมาตังฮะ โคตรชิว ชิวครับชิวหลายชิวหลาย โอเค ได้ไหมได้ไหม
เอ้ย
เอาจนได้ครับ เก็บปูน อันนี้ก็เป็น หมู ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ อันนี้
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล
หมู
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ตัวโตที่สุด
ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง
อาจจะยัง แต่ก็ตัวโตแล้วแต่ก็ตัวโตแล้วแหละ
ติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนครไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล
อันนี้ตัวเล็กที่สุดนะฮะ
เดินลัดได้อยู่นะเนี่ยเดินทำไมมันเข้ามาไม่รู้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวเล็กที่สุดแล้วนะฮะ แลดูตัวเล็กแล้ว มุงมิงเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูหมูตัวใหญ่อีกนะฮะ เดินเลาะใช่ไหม
เดินเลาะเข้าไป
เลาะไปเลยนะฮะ อันนี้คือแบบ ตัวใหญ่ อันนี้ตัวโคตรใหญ่
แทนแทน
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือเต็มวัยเลยใช่ไหม
น่าจะใช่เป็นแม่พันธุ์
อันนี้แม่ อันนี้แม่พันธุ์นะฮะ แล้วต้นนี้เรา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้ตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
ประมาณนั้น
What the fuck?
อาการปวดและการอักเสบจากการบาดเจ็บของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ
อาการปวดและการอักเสบจากการบาดเจ็บของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง
อาการปวดของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังบรรเทาด้วยไดฟิลิน
เอามาหาย
มีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลินเป็นยาใช้ภายนอกไดฟิลิน
มาแล้วมาตั้ง <laughs> สำหรับทริปทัวร์ทุ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
เล่นก็ผีเย็นดีเนาะ